ก็รู้อยู่แล้วโอกาสพลาดโอกาส
เอามาจากไหนอ่ะ สิบเมตรเท่าไหร่
พันกว่าบาทพันสอง
พันสองโทรไปมาเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวให้มันลองโทรดู
เออ เอาอ่ะ ส่วนมากจะส่งกันเวลาไหน
แม่เรื่องไม่ได้แม่ได้ใส่เสื้อมากเลยนะ
ถ่ายไว้แบบนี้ ดูยาบ้าดิเป็นไปไหน
กี่เม็ดละหมอ
ชอบประจังเลยนะ ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำเหี้ย ไปแล้วไปของกูแล้ว
มันยาไอด้วย
ไปชิบหายเลย
ไม่ตายไป
หืม
ไหน
ลูกชายครับ
คุณลูกชายอ๋อของรถ จะทำยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวค่อย
ต่อ มันมีมันมีฟิวเก่าอยู่ที่
นี่จดไว้ที่
ช่วยกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบบาทสองรอบแล้วสามรอบแล้ว
มันคนพูดอ่ะป้าจะโกหกทำไมล่ะ
เอาคุยตรง
ช่วยกันช่วยกันตรงจะได้ช่วยกัน
มันได้จบ
เออ
เข้าใจไหมล่ะ
ให้ยืมตังค์
เออถ้าป้าพูดอย่างเงี้ยมันไม่จบหรอก
เนาะ
พูดพูดเรื่องจริงเถอะว่าอันนี้พูดเรื่องจริงหมดแล้ว
เอานั่ง
มันเหมือนกัน เชื่อผมเถอะ
คิดไง
บอกว่า
เออ
ไอ้แต่ว่าถาม
ให้ป้าครั้งเท่าไหร่อ๋อ
มันดีแป๊บนึง
คุยตรงให้ป้าครั้งเท่าไหร่
เสียงไม่เข้าวัวเลยเนี่ย
ฮะฮะ
คือคือยังไงคือยังไงเราถึงเอาไปฝากป้าไว้วันนี้
จะรีบซื้อของให้แม่
ไปฝากกี่ครั้งแล้ว
สองสามครั้ง
สองสามครั้ง
ให้ตังค์ครั้งเท่าไหร่ เราได้ให้ตังค์ป้าไหม ห้าสิบบาท
ป้ารู้ไหมว่าของที่เราฝากคือยารู้ไหม
รู้ไหมคุยตรงอ๋อเอาเรื่องเออคุยกันเลย รู้ป่ะ
ป้า
ป้ารู้ไหม
ยังไงครับสวัสดีครับ
โอ้ ป้ารู้ไหมว่าของที่เราฝากคือยา
รู้ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้จะได้จะได้ค่าจ้างครั้งละสิบบาทได้ไงอ่ะ
คือมันมีมีอะไรป้าคือความจริงก็คือความจริงเราก็เอาความจริงมาคุยกัน
ยังไง
ก็เข้าใจป้าก็ไปเห็นแก่เล็กแก่น้อย เอาตรงๆกี่ครั้งแล้วกี่ครั้งที่ทำแบบนี้
มันฝากมันฝากป้ากี่ครั้งแล้ว
ก็เหมือนที่มันบอกก็ได้แบบเม็ดหนึ่งสองเม็ดอะไรของมันน่ะ
กี่ครั้งล่ะกี่ครั้ง
ฝากมาสองสามครั้งแล้ว
สองสามครั้งนะ
จ้ะ
ครั้งละเท่าไหร่เขามันให้เรา
ก็ห้าสิบบาทบางทีก็เอาเอาไปกินขนมเราก็ไม่เออ
โอ้กินขนมเออคือเนี่ยป้าพูดความจริงอ่ะเออมันต้องคุยกัน
ป้าแล้วแล้วป้ารู้ไหมว่าที่ไอโอมันฝากให้คืออะไร
นะ
บางครั้งก็รู้บางครั้งก็ไม่รู้
อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะรู้ใช่ไหม
มันแบบว่ามันใส่ไอ้อะไรฮะไอ้ถุงเนี่ยถุงขนมเนี่ย
อืม
เราไม่เปิดดูเลยไหมเผื่อมัน
เออ